ตั้งแต่เริ่มเทศกาลเดือนถือศีลอดหรือรอมฎอนมาเนี่ยที่เราถูกบอกว่าจะต้องระมัดระวังกันอย่างไร เหตุการณ์เกิดขึ้นทุกวันวันละเหตุหลายเหตุการณ์ แต่เหตุการณ์ใหญ่ๆเป็นต้นว่าระเบิด คาร์บอมที่สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส นะ ระเบิดรถทุ่มเกราะ ชนิดที่รถทุ่มเกราะหงายท้องทหารเจ็ดทหารบาดเจ็บเจ็ดนายอันนี้ก็อีกเหตุการณ์หนึ่ง หรือกรณี คนร้ายคาร์บอมคือเอารถใส่ระเบิดดักสังหารตำรวจเสียชีวิตไปห้านายก่อนหน้านี้ที่รามันจังหวัดยะลา และล่าสุดเมื่อวานนี้ตอนเช้าเสียชีวิตสี่นายบาดเจ็บสองนายเนี่ยนะฮะ ทั้งหมดนี้เนี่ย ทุก เหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารหรือฝ่ายปกครองแม้แต่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ไปทำหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน ครู แต่ก็อย่างที่บอกนี่นะฮะ พวกเขากลายเป็นเป้าหมายของการก่อความไม่สงบ เราปิดท้ายด้วยการรำลึก และขอบคุณในความเสียสละของท่านเหล่านี้ครับ
วันนี้ฉันมีนิทานอยากเล่าให้เธอฟังนิทานเรื่องทอทหารอดทนเวลาเขายืนเขาแนบปืนกลไว้ข้างกายทั้งที่เขาไม่เคยใจร้ายและไม่เคยคิดฆ่าคนแต่เป็นอีกคืนที่เขาต้องออกลาดตระเวนเป็นหน้าที่ของกองพันทหารราบผู้รักตัวเองน้อยกว่าชีวิตในชาติไทยเพราะรู้ว่าเลือดเนื้อก็จะสละไม่ให้เราเป็นทาสใคร
ในขณะนั้นผู้ก่อการร้ายซุ่มโจมตีเสียงปืนดังสนั่นตอนเวลาเลยเที่ยงคืนกว่าเสียงระเบิดดังก้องกึกไปทั่วทั้งป่าพร้อมเสียงกระสุนปืนทะลุตัวจ่าเขารีบยกปืนกลข้างกายประทับบ่าในขณะที่ยิงสวนไปเขาคิดแต่ว่าถ้าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของชีวิตเขาก็ยินดีที่จะสละทุกอย่างด้วยยศอันน้อยนิดขอเพียงคนในชาติได้หลับสบายเขาจะยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไม่ใช่มลายในราตรีที่ด้ามขวานลุกเป็นไฟประเทศไทยเจ้าเอ๋ยมีคนฝากเพลงนี้มาให้
หลับตาเถอะนะ ขอให้เธอหลับฝัน คืนนี้ไม่ต้องห่วงตรงนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิตของฉัน
ในคืนที่ผมกินเหล้าอยู่นั่งเล่นในคืนที่ป้าข้างห้องยังตั้งวงป๊อกเด้งคืนที่เด็กมัธยมนั้นท่องตำราเอ็นจุลาคืนที่ใครหลายคนลืมชื่อคนเดือนตุลาคืนที่คุณนอนหลับอยู่บนเตียงทั้งหมดคือคืนเดียวกันกับเสียงปืนที่ดังเปรี้ยงของทหารต่อต้านหจกผู้ไม่ยอมให้ใครมาเผาโรงเรียนเผาตำราสปชและยังไม่มีตอนจบของนิทานมีเพียงแต่ตอนรุ่งสางไม่เป็นศพก็พิการเพราะในทุกเช้าที่เราตื่นมาเมาขี้ตามันคือเช้าแห่งการสูญเสียที่ห้าองศาสามสิบเจ็ดลิบดาเขาตายเพื่อคนในชาติจะหลับสบายเขาจะยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไม่ชีพลายในราตรีที่ด้ามขวานลุกเป็นไฟประเทศไทยเจ้าเอ๋ยมีคนฝากเพลงนี้มาให้
หลับตาเถอะนะ ขอให้เธอหลับฝันดี คืนนี้ไม่ต้องห่วงตรงนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิตของฉันฝากดาวบนฟ้า